ปธพ 10 ผนึกกำลังจังหวัดจันทบุรี จัดแพทย์อาสาเฉพาะทางเฉลิมพระเกียรติตรวจสุขภาพประชาชน และตรวจคัดกรองสุขภาพพระสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี สระแก้ว ตราด และระยอง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ลดการรอคอยเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการแพทย์
ที่ลานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวภายในโรงพยาบาลพระปกเกล้า ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สมศักดิ์โลเลขา รองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายแพทย์ณรงค์สายวงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์นายกแพทยสภาพลอากาศโทนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญเลขาธิการมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และเลขาธิการแพทยสภาศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์วิสิทธิ์วามวานิชประธานนักศึกษาปธพ 10นางทัศนีผลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าพร้อมด้วยคณะนักศึกษาหลักสูตรปธพรุ่นที่ 1-10 แพทย์อาสาและจิตอาสาทุกสาขาอาชีพเข้าสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสนำโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครั้งที่ 8 ประจำปี 2566 มาจัดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์แพทยสภาสถาบันพระปกเกล้าและนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 10 หรือปธพ 10 เป็นผู้ดำเนินการจัดโครงการซึ่งเป็นการระดมทีมแพทย์อาสากว่า 200 คนและจิตอาสากว่า 2,000 คนพร้อมอุปกรณ์การแพทย์กว่า 100 ล้านบาทมาให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชนและพระสงฆ์กว่า 30,000 รายรองรับประชาชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีสระแก้วตราดและระยองโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 21 พฤษภาคม 2566 ก่อนที่จะร่วมตรวจเยี่ยมการตรวจรักษาตามคลินิกต่างๆซึ่งครั้งนี้ก็มีด้วยกันถึง 28 คลินิกประกอบด้วยคลินิกตรวจเลือดและสุขภาพพระสงฆ์คลินิกรถเข็นพระราชทานคลินิกบริการแขนขาเทียมเคลื่อนที่สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติคลินิกสุขภาพจิตคลินิกหูคอจมูกและผ่าตัดไซนัสคลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟูคลินิกส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักคลินิกผิวหนังและเลเซอร์คลินิกคัดกรองโรคทางตาวัดแว่นเด็กและผ่าตัดต้อกระจก คลินิกวัคซีนไข้หวัดใหญ่และวัคซีนโควิด -19 คลินิกคัดกรองสารเคมีในเลือด คลินิกหัวใจและหลอดเลือด คลินิกคัดกรองไวรัสตับอักเสบบีและสุขภาพตับ คลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านม คลินิกกระดูกและข้อคัดกรองกระดูกพรุน คลินิกป้องกันมะเร็งปากมดลูกด้วยวัคซีนในเด็กและวัยรุ่น คลินิกโรคสมองเสื่อม คลินิกอบรมการฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR AED คลินิกทันตกรรม คลินิกบริจาคโลหิต คลินิกสัตวแพทย์ คลินิกกฎหมาย คลินิกศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ คลินิกทำเส้นเลือดสำหรับล้างไต และคลินิกสุขศึกษาโรคมะเร็งปากมดลูก
การนี้นะครับมีกิจกรรมทั้งสิ้น 28 กิจกรรมนะครับสำหรับการตรวจใน 28 คลินิก ซึ่งเป็นคลินิกที่ตรวจ ประชาชนทั่วไป 25 คลินิกครับ เป็นคลินิกที่ตรวจพระพุทธพระสงฆ์นะครับ คลินิกที่ตรวจทันตแพทย์ คือตรวจฟันนะครับ แล้วก็คลินิกที่ตรวจสัตวแพทย์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปได้ตามวัตถุประสงค์นะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือเราเข้ามา survey ในพื้นที่ว่าในพื้นที่เนี่ยต้องการ หน่วยแพทย์แบบไหนอย่างไรต้องการอะไรที่มาเสริมเติมพื้นที่ที่ยังขาดแคลนอยู่ หรือ มีคิวที่ยาวนานนะครับ คือมีคนไข้มากกว่าคุณหมอนะครับ แล้วเราก็เอาหมอจากกรุงเทพนะครับ เอาหมออาสาเข้ามาช่วยผ่าตัดช่วยรักษาช่วยแก้ปัญหาให้กับในพื้นที่ครับ
เราก็ทราบปัญหาว่าที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัยมากนะครับ มีมาตรฐานในระดับสูง แต่มีข้อจำกัด ในเรื่องของแพทย์เฉพาะทางในบางสาขานะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยประชาชนเนี่ยอาจจะเข้าถึงการคัดกรองได้น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระภิกษุสงฆ์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีมุ่งเป้าสองเรื่อง เรื่องแรกคือลดความแออัดลดคิวการรอคอยทำให้ประชาชนที่มีความจำเป็นความต้องการได้เข้าถึงแพทย์เฉพาะทางในสำหรับเป้าหมายนี้เราได้บรรลุวัตถุประสงค์ครับเพราะอย่างน้อยที่สุดเราได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของประชาชน ที่มีภาวะไตวายที่ต้องการทำการผ่าตัดทำเส้นเลือดสำหรับฟอกเลือดนะฮะ เราก็ทำได้ ลดคิวคนไข้ ลงไปได้ทำได้ผลสำเร็จ60กว่ารายแทนที่จะคิวยาวเป็นปีเนี่ยเราลดคิวลงไปได้เหลือไม่ถึง6เดือน
หลังจากนั้นที่ห้องประชุมรำไพพรรณีอาคารประชาธิปกศักดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สมศักดิ์โล่เลขา รองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์พร้อมคณะ ร่วมปิดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครั้งที่ 8 ประจำปี 2566 โดยพิธีประกอบด้วยพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เจริญชัยมงคลคาถามอบของที่ระลึกและเกียรติบัตรขอบคุณผู้สนับสนุนโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 8 ขอบคุณหน่วยแพทย์อาสาและจิตอาสาทุกวิชาชีพมอบเกียรติบัตรให้แก่คลินิกแพทย์อาสาทั้ง 28 คลินิกและตัวแทนนักศึกษาปธพ 1-9 ที่สนับสนุนคลินิกก่อนที่ผู้แทนแพทย์อาสาจังหวัดจันทบุรีจะได้ส่งมอบธงแพทย์อาสาให้กับผู้แทนแพทย์อาสาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อดำเนินโครงการในครั้งที่ 9 ต่อไป ทั้งนี้โครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครั้งที่ 8 ประจำปี 2566 นี้นอกจากจัดขึ้นในวันที่ 19 ถึง 21 พฤษภาคม 2566 ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าแล้วยังเชื่อมโยงการจัดหน่วยเคลื่อนที่นำทีมแพทย์อาสาเฉพาะทางออกตรวจรักษาในพื้นที่ห่างไกลด้วย 17 พฤษภาคม 2566 ที่บ้านแสงจันทร์ตรงข้ามโรงพยาบาลพระปกเกล้าสาขาเมืองสองแพทย์อาสาเฉพาะทางพร้อมรถตรวจการได้ยินเคลื่อนที่ออกตรวจหูคอจมูกผ่าตัดไซนัสและคัดกรองโรคทางตาให้กับประชาชนโดยพบว่าส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่เข้ารับบริการจากอาการหูอื้อที่เกิดจากความเสื่อมของระบบการได้ยิน 18 พฤษภาคมออกตรวจรักษาที่วัดทับไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีมีประชาชนและพระสงฆ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเข้ารับการตรวจจำนวนมากจากอุปสรรคระยะทางความห่างไกลทำให้การเข้าถึงบริการทางการแพทย์ค่อนข้างน้อย 19 พฤษภาคมออกตรวจรักษาที่วัดสามผานอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีมีประชาชนพระสงฆ์และแม่ชีเข้ารับบริการจำนวนมากโดยพบว่าสาเหตุด้านสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์และแม่ชีส่วนใหญ่เกิดจากการขาดการดูแลสุขภาพตนเองเพราะมุ่งมั่นในพุทธศาสนาโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติได้เข้ามาดูแลและส่งต่อจึงทำให้มีกำลังใจใช้ชีวิตในบวรพุทธศาสนาอย่างมีความสุขมากขึ้น และ 20 พฤษภาคมที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าประชาชนได้เข้าใช้บริการทางการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์ทางเลือกจำนวนมากนอกจากนี้ก็ยังได้รับความรู้จากกฎหมายที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์ซึ่งนับว่าเป็นการให้บริการทางการแพทย์แบบเชิงรุกนำหมอมาหาคนไข้ให้ได้รับการตรวจรักษาลดขั้นตอนการรอคอยและเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ด้วยการส่งต่อให้โรงพยาบาลพื้นที่อำเภอและโรงพยาบาลพระปกเกล้าดูแลรักษาต่อและสร้างองค์ความรู้ด้านสุขภาพภายหลังจบโครงการไปแล้ว